จากอนาล็อกเป็นดิจิตอลเนี่ยเป็นยุคหนึ่งที่เราเปลี่ยนผ่านประมาณ10-20ปีจากดิจิตอลเนี่ยไปยุคต่อไปใครรู้บ้างครับว่าเป็นยุคอะไร Facebook เตรียมจะออกสกุลเงินของตัวเองที่สามารถจับจ่ายใช้สอยได้บนโลกเสมือนนี้เอาแล้วสิเอาแล้วสิวสหนังสิพิมพ์ไปแล้วนะครับอันิี้าสารไปแล้วคือคือมันไม่มีทางเลือกอะถ้าไม่เปลี่ยนก็คือไม่มี ในการจัดประชุมในวันนี้นะคะก็จะมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับความตระหนักความท้าทายผลกระทบที่เกิดขึ้นในระบบการศึกษาในยุคปัจจุบันเพื่อแลกเปลี่ยนความคิดเห็นปัญหาปาัจสุบัและตัวอย่างความสําเร็จนะคะและก็เพื่อดมความคิดเห็นในการจัดทําข้อเสนอดังกล่าวจากสถานการณ์กแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา2019ความเจริญก้าวหน้าทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในยุคดิจิทัล transformation จึงเป็นทั้งโอกาสและบุรักาในการจัดการศึกษาในประเทศที่มีความพร้อมและได้เตรียมตัวรองรับการเปลี่ยนแปลงต่างๆสามารถนําไปประยุกต์ใช้เพื่อให้การศึกษาการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดและส่งเสริมคุณภาพการศึกษาให้เพิ่มมากขึ้นในวงการศึกษาเนี่ยถ้าเป็นดิจิทัลทรานส์เฟอร์เมชั่นหรือรุงเรียนเนี่ยหรือการศึกษาก็หมายความว่าการรับเอาดิจิทัลเทคโนโลยีมาใช้นะครับในทั้งระบบมันมีทางโน้มอะไรบ้างที่เกี่ยวกับดิจิทัลทรานส์เฟอร์เมชั่นในอนาคตข้างหน้า สมมติว่าระยเ10ปีที่มันเกี่ยวพันเฉพาะการศึกษานะครับอันแรกก็คือ improve accessibility คนพิการที่ไม่สามารถเข้าถึงได้ในรูป,รปแบบเก่านะครับอย่างเช่นออทิสติกหรือว่าคนที่อ่านตัวหนังสือมันสครัมเบอร์มีท้าหมอที่ดีแต่ว่าอ่านไม่ได้มันก็มีซอฟต์แวร์โปรแกรมที่ทําให้คนเหล่านี้เข้าใจได้มากยิ่งขึ้นทําให้ accessibility บันดีขึ้นอันที่2ก็คือ personalized learning นะครับ เทคโนโลยีที่ทาให้เกิดการเรียนรู้โดยตนเองมากขึ้นอันที่3ก็คือ virtual reality ที่ทําให้เหมือนกับสเสมือนจริงนะฮะในสถานการณ์จําลองาการเรียนรู้ต่างๆสามารถเรียนรู้สถานาการณ์ที่ตัวเองยังไม่เคยพบแต่ว่าเตรียมตัวได้นะครับอันที่4ก็คือ cloud based learning opportunity นะครับก็คือการใช้ข้อมูลที่ไปเก็บไว้บนคลาว d มั่นใจได้ว่ามันไม่หายไปไหนใช้พร้อมกันได้เวลาสอบนะครับโดยใช้คลาว d เนี่ยข้อสอบอยู่บนคลาวทุกคนก็อสอบ,บพร้อมๆกันทำไปครึ่งแล้วเครื่อง crash นะครับไม่มีปัญหาครับความปลอดภัยก็มี แล้วก็ทําให้คนจํานวนมากได้สามารถใช้แอปพลิเคชันในเวลาเดียวกันได้มากๆอันที่หก็คือ IoT นะครับก็เป็น Internet of Things ที่จะทำให้สิ่งแวดล้อมของโรงเรียนเนี่ยมันเหมาะสมต่อการเรียนรู้มากยิ่งขึ้นนะครับไม่ว่าเรื่องของความปลอดภัยไม่ว่าเรื่องการส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยการเอาเซนเซอร์หรือซอฟต์แวร์เนี่ยมาโยงถึงกันเป็นเน็ตเวิร์กนะครับแล้วก็มีข้อมูลที่เข้ามาสู่เครื่องแล็ปท็อปหรือคอมพิวเตอร์ที่เข้ามาเพื่อน,อนําไปใช้วิเคราะห์หรือว่าเอาไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ในเรื่องของ security ของดิจิทัล ในทุกลักษณะเลยให้มันปลอดภัยสามารถใช้ได้ไม่มีใครแฮกเอาไปได้แอปพลิเคชันอันหนึ่งเป็นแมネจเมนต์ซิสเต็มอันหนึ่งเนี่ยก็ไม่มีใครสามารถเอาย่งเอาไปได้หรือว่าใครก็ไปแฮกหรือมาใส่มาวแวร์เครื่องของเราได้นะครับอันที่7ก็คือทิชชิ่งความเป็นดิจิทัลซิตี้ชิพให้กับคนนะครับเทคโนโลยีตัวนี้ที่เกิดขึ้นล่าสุดท้ายคือ Big Data คบิ๊กเดต้านะผมคิดว่าโควิด -19 เนี่ยเป็นสิ่งทีาเรียกว่าเป็นแบล็กสวอนนะครับที่จุดการเปลี่ยนแปลงของดิจิทัลทราน s ์เมชั่น o n การศึกษาครั้งใหญ่เลยดนะิจิตอลทรรรรรานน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 นสส์์เเเเมมมชชชัััั่่่่ียย้งปปป็โโ็ะะะะโคคบบไใกแ จะาการศึกษาเราเนี่ยเราเห็นความสําคัญของการศึกษาในศตวรรษที่21เนะครับเราอยากฟังเสียงของผู้คนต่างๆเพื่อมาทําเรื่องนโยบายมาทําเรื่องการเปลี่ยนแปลงนะครับเราต้องฟังให้มากเราต้องหาจุดที่เราจะขับเคลื่อนให้ได้ตอนนี้ทุกๆประเทศเลยนะครับในอาเซียนของเราหรือทั่วโลกเนี่ยกำลังจะดูว่าดิจิทัลทราน sf อร์เมชันจะมาช่วยวงการของการศึกษาได้ยังไงบ้างความรู้อ่ะนะฮะสำคัญ ต้องมาหลังจากที่โครงสร้างหรือความคิดทั้งจิตใจทั้งปัญญาของเด็กพร้อมแล้วสกิลแต่ละคนไม่เหมือนกันถ้าจะเริ่มใช้เรื่องของอินโฟม a ชันไอ้นียสำคัญมากเลยดิจิทัลไทม์ฟอร์เมชันแต่ต้องทำแบบเข้าใจในแต่ละดีเวล็อปเมนต์แล้วดิจิทัลก็แทรกเข้าไปไม่ต้องรีบถ้าเราดูในช่วง5-6ปีที่ผ่านมาเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับคนไม่เปลี่ยนเราเปลี่ยนคิดอย่างนี้นะ นักศึพิมพ์ไปแล้วนะครับเนเอกสารไปแล้วคือคือมันไม่มีทางเลือกอะ่ะถ้าไม่เปลี่ยนก็คือไม่มีการแข่งขันมันไม่ได้เหมือนแบบเดิมแล้วว่าการศึกษาคือต้องไปโรงเรียนมันไม่ใช่เด็กที่เกิดใหม่ในแต่ละปีอะ่ะมันน้อยลงเรื่อยๆจากมาก่อนล้านหนึ่งตอนนี้เหลือ7 0 0 0แสนไม่ถึง70,000แ,แล้วเนาะผมถามว่าจะอนักเรียนที่ไหนเข้าโรงเรียนท่านจะจัดโรงเรียนยังไงมันไม่มีทางอีก4-5ปีข้างหน้าท่านจะทํายังไง นี่คือสิ่งที่ไม่เปลี่ยนก็อยู่ไม่ได้ผมเชื่อว่าทุกโรงเรียนในประเทศไทยออกแบบได้ถ้าคุณเชื่อว่ามันทำได้ผมเชื่อว่ามีโรงเรียนไม่ต่ำกว่า2,000โรงที่ดีมากแล้วเป็นโรงเรียนแนวใหม่ดีกว่าฟินแลนด์ผมพูดคำนี้เลยนะดีกว่าฟินแลนด์ด้วยอาจารย์เหล่านี้ไม่ได้ไปจบเมืองนอกท่านออกแบบได้ท่านเรียนรู้ได้ถ้าทำให้โรงเรียนเหล่านี้ลุกขึ้นมาเขาจะออกแบบระบบการเรียนรู้แบบใหม่ ที่ตอบสนองโจทย์ของคนไทยแล้วดีกว่าประเทศอื่นๆทั่วโลกเวลาเราพูดถึงดีตอน transformation เนี่ยทุกคนจะมองที่เทคโนโลยีใช่ป่ะจริงๆมันไม่ใช่ตัวประกอบตัวเดียวสำคัญเพียงอันเดียวไม่ใช่ปัจจุบันเนี้เกิดอะไรขึ้นรล้ไหมครับเริ่มมีการซื้อขายที่ดินบนโลกเสมือนกันแล้วในเว็บไซต์บางเว็บตอนนี้เขาเปิดขึ้นมาให้เราเข้าไปจองที่ดินทำห้างสรรพสินค้ากันบนนี้แล้ว Facebook เตรียมจะออก สกุลเงินของตัวเองที่สามารถจับจ่ายใช้สอยได้บนโลกเสมือนนี้เอาแล้วสิเอาแล้วสิเพราะฉะนั้นนี่เป็นตัวดิจิตอลที่จะเข้ามาเปลี่ยนการจะเปลี่ยนเรื่องของดิจิตอลทนส์ฟอร์เมช i ั่นเนี่ยไม่ใช่เปลี่ยนที่เทคโนโลยีอย่างเดียวสิ่งที่สำคัญสำหรับการศึกษาคือเปลี่ยนที่กระบวนการแนะแนวการเรียนรู้จะต้องออกมาให้เด็กเรียนรู้ให้รู้จักตัวตนของตัวเองก่อน ว่าจะต้องไปทําอาชีพอะไรแต่การที่จะให้เด็กมองว่าทําอาชีพอะไรอันนั้นไกลไปอีกถอยกลับมานิดนึงให้เด็กมองว่าตัวตนเนี่ยสนใจงานประเภทไหนเพราะฉะนั้นพอมาเป็นงานประเภทไหนปั๊บเนี่ยเด็กเขาจะค่อนข้างคุ้นชินมากกว่าเพราะยุคนี้ต้องยอมรับนะอาชีพต่างๆเปลี่ยนแล้วเทคโนโลยีทําให้อาชีพต่างๆหลายอาชีพหายไปแล้วและอาชีพใหม่ๆก็เกิดขึ้นมาเยอะมาก จริงๆให้มองย้อนกลับไปในอดีตคุณครูที่จบมาใหม่ๆเนี่ยก็เหมือนพวกฝึกสอนเนะ่ะเขาไม่สามารถจะลงมาแล้วหยิบแล้วสอนเป็นเลยเพราะฉะนั้นจะต้องมีการเทรนในห้องเรียนนั่นหมายความว่าจะต้องมีการนิเทศการสอนเรื่องของการใช้เทคโนโลยีและก็การสอนออนไลน์กันตั้งแต่เบื้องต้นถ้าเราไม่นิเทศเราปล่อยให้ครูบุฟเฟ่นเนี่ยไม่มีทางเป็นไปได้ถ้าเรามีมาตรฐานตรงนี้แล้วปั๊บเนี่ย ลงเป็นภาระของโรงเรียนหรือหน่วยพัฒนาครูต้องจัดการให้เกิดกับครูก่อนเมื่อคุณครูเกิดโรงเรียนก็ไปทําตัวนี้ให้เกิดกับเด็กอีกถ้าคุณครูรู้เด็กรู้จะเรียนออนไลน์หรือจะเรียนอะไรไม่ว่าเป็นวิชาไหนก็ตามมันไปได้หมดเพราะฉะนั้นอกระบวนการนี้มันจะเป็นกระบวนการที่ใช้ได้กับทุกเรื่องที่จะพัฒนาหรือปฏิรูปประเทศครับจากอน n a l อ g เป็นดิจิตอลเนี่ยเป็นยุคหนึ่งที่เราเปลี่ยนผ่านประมาณ10 20ปีจากดิจิตอลเนี่ยไปยุคต่อไป ใครรู้บ้างครับว่ามันคือยุคอะไรสําหรับผมเนี่ยเท่าที่ผมรู้มาแล้วกันนะครับสําหรับยุคต่อไปหลังจากดิจิตอลเนี่ยเอาเรียกว่ายุคคอนตั้มคอนตัมคอมพิวเตอร์เนี่ยจะเร็วกว่าคอมพิวเตอร์ปัจจุบันเนี่ยประมาณร้อยล้านเท่าท yeah. ่านลองคิดดูว่าสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ในปัจจุบันเนี่ยคอมพิวเตอร์อาจจะแก้ไขได้ยากในปัจจุบันเนี่ยในอนาคตคือแก้ไขได้หมดแก้ไขได้หมดแล้วเราจะปรับตัวยังไงเราจะปรับตัวยังไงกับสถานการณ์โลกในอีก สิบปีข้างหน้าที่เรายังไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างผมว่าห้องเรียนของของไทยเนี่ยน่าจะมีสิ่งเหล่านี้ที่เฉพาะเจาะจงเลยเช่นเราบอกว่าเราอยากจะพัฒนาเรื่องของ critical thinking เรามีห้องเรียนเป็น critical thinking เลเวลหนึ่งเลเวลสอง Le เสามสิ่งที่เราเติมให้เด็กในตอนนั้นเนี่ยคืออะไรผมว่าสิ่งที่เทคโนโลยีเปลี่ยนแต่ว่าสิ่งที่ยังไม่เปลี่ยนเนี่ยเราพิสูจน์กันมาแล้วในช่วงโควิดเนี่ยคือเรื่องของ อ่ารีเลชั่นชีพคือเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างครูกับเด็กเราจะจําครูคนไหนได้คือครูที่ใส่ใจกับเราครูที่เราชอบเราจะชอบวิชานั้นก็ต่อเมื่อชอบครูด้วยคือผมว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นอะไรที่ยังคงเป็นความจริงอยู่ยังคงความจริงอยู่นอกจากที่คืออันนี้พูดถึงในห้องเรียนเนาะ แต่จริงแล้วเด็กเขามีความสามารถความสนใจที่หลากหลายบางทีก็อาจจะไปเกิดอินสปิเรชันจากข้างนอกก็ได้กับเข้ามาในห้องเรียนตอนนี้โลกของดิจิตอโลโลกของการทํางานโลกของสิ่งที่เราเกิดขึ้นอยู่ปัจจุบันนี้มันไม่จําเป็นที่จะต้องมาอยู่ในแค่ให้องเรียนอย่างเดียวแต่ว่าสิ่งที่เป็นคีย์เนี่ยผมอยากจะยกตัวอย่างสามคำคำแรกคือคําว่าอินสปิเรชันผมว่าการที่เราทําให้คนอินสปายได้เนี่ยเขาจะไปต่อยอดด้วยเองได้เรื่องของเซลล์เรียน n g ่ e เซลล์เรกูเลชัน ที่เขาอยากจะไปเรียนรู้ด้วยตัวเองเนี่ยมันจะมาคำที่2คือเรื่องของคำว่า interest inspiration แล้วก็ไปสู่ interest ที่เขาอยากจะไปจริงๆพักดันในส่วนที่เด็กอยากจะทำจริงๆไปทางไหนก็ได้แล้วไอ้กสกิลของการ learning เ,เนี่ยมันจะติดตัวเขาไปในอนาคตแล้วคำที่3ก็คือ motivation เมื่อเขาอยากจะเรียนแล้ว motivation ในการเรียนเนี่ยมันตามมา resource มีอยู่ทั่วทั่วโลกเราสามารถที่จะให้เขาไปไปพัฒนานต,ตัวเองตรงไหนก็ได้ ถ้าเราจะปรับเปลี่ยนกระบวนการการศึกษาเนี่ยนะครับคงต้องดูในเรื่องของนโยบายทางเลือกการออกแบบโรงเรียนการออกแบบห้องเรียนแต่ต้องยืนอยู่บนความแตกต่างของเด็ก เรื่องของความเท่าเทียมถ้าเกิดชุมชนที่มีการเข้าถึงไม่ได้เนี่ยเพราะฉะนั้นหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยคงจะต้องมีการพิจารณาเรื่องการจัดสรรทรัพยากรเข้าไปสนับสนุนทางโรงเรียนตชะเนี่ยไม่ได้นะครับเข้าถึงดิจิทัลทรานส์พอร์ชั่นนะครับผมยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะโรงเรียนบ้านแม่กองขีจากอุ้มหางเนี่ยเดินทางประมาณครึ่งวันครับยากมากเลยที่เทคโนโลยีที่ดิจิตอลเนี่ยหรือระบบอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะเข้าไปถึงตามโรงเรียน ตำรวจตะเวนชายแดนคนนี้ครับ